ก็สวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา สุ่มตู้กาชามาใหม่กันอีกแล้ว เป็นตู้กาชา Black Friday นะครับ เป็นตู้ที่ใช้เพชรโคตรน้อยแต่เป็นตัวที่ โหดอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับเราก็จะมา ดูอัตราออกของตู้นี้กันนะครับ มันจะเป็นพวกสายแดงอะ เป็นสายแดงที่โหดใช้ได้ระดับหนึ่ง ก็จะมีโควาล่า คิเนมอน แล้วก็ มีฮอกนะครับ เราก็ step นี้ใช้ ประมาณ 120 เพชรเองนะครับ เราก็จะได้ตัวพวกนี้มาเล่นกันนะครับ แล้วก็มาสุ่มกันเลยดีกว่าไม่รอช้า ไปครับ step แรกแค่10 เพชรอะคิดดูโคตรคุ้มอะถ้าแบบได้ตัวมาก็แบบ คุ้มละตัวเดียว กล่องทองก็สวยไปดิครับแบบนี้ โอ้โหธงดำ ดำปีมาเลย step แรกขอข้ามเลยละกัน ก็ step แรกก็เจอได้ความเกลือเลยนะครับ ก็เรามาเปิดกันต่อเลย step 2เป็น step การันตี1ตัวไป ขอลุ้นหน่อยละกันกล่องทองมาขนาดนี้แล้ว ก็32 ER ไปดิน้องๆ กดไปครับ สายโล่น่าจะไม่ใช่ตัวในตู้ โซโลว่ะ กดไปครับ มาตัวการันตี4ดาวแบบโซโลแบบนี้ก็ไม่เอา สายโล่มาสวยคิเนมอน สวย ก็40เพชรเราได้มา2ตัวแล้วนะครับ ก็เรามาเปิดกันต่อเลย step 3 30เพชร กล่องดำมาเลย กดไป กดไป สเต็ปนี้น่าจะไม่มีอะไรน่าลุ้นแล้ว ดูแล้ว ก็ข้ามไปเลยสิครับ ช้าแบบนี้ ก็สเต็ปที่ 4 ใช้ 50 เพชร การันตี 1 ตัวนะครับ กดไปครับ อยากได้คินเอมอนสักเวล 80 อ่ะ กำลังดี กดไป เกลือจัดเลย โอ้โห มีฮอกว่ะ ก็ยังดีครับที่ได้มีฮอกมา สเต็ปสุดท้ายเป็นสเต็ปฟรีนะครับ ก็ไปเลย ต่อไป สเต็ปนี้น่าจะไม่มีอะไรเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ก็จริงๆด้วยนะครับ สเต็ปฟรีก็จะประมาณนี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ได้มา 2 ตัว ตัวหน้าตู้นะครับ ก็ใครที่เปิดได้ตัวอะไรกันบ้างก็เม้นบอกกันได้ ก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกัน ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ